และแล้วเจ้าชายกับเจ้าหญิงก็ได้ครองรักกันดูแลราชอาณาจักรให้ประชาชนทุกคนอยู่อย่างสันติสุขชั่วกาลนานจบแล้วดีจังเลยนะคะคุณปู่บ้านเมืองที่ทุกคนมีความสุขตลอดไปโถเอ้ยก็แค่ดีทานหลอกเด็กเท่านั้นแหละหนาของจริงไม่ต้องแบบนี้ตุ้มตุ้มปังปังขยายดินแดนตีป้อมยึดครองสำเร็จเปรียงเปรียงเปรียงกษัตริย์ที่รบชนะได้ตั้งหาก มีแต่สงครามประชาชนเดือดร้อนจะมีความสุขได้ยังไงจริงมีค้าคุณปู่ความจริงทั้งตะวันกับเมฆก,ก็มีส่วนถูกด้วยกันทั้งคู่นะประชาชนจะอยู่เย็นเป็นสุขได้พระมหากษัตริย์ต้องเข้มแข็งทรงทำหน้าที่ของผู้นำได้ครบถ้วนทั้งรักษาความสงบเรียบร้อยในบ้านเมืองอุปถัมภ์ศปปาสนาศิลปวัฒนธรรมวรรณกรรมอย่างเช่น ในสมัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเพราะเป็นยุคที่บ้านเมืองสงบสุขศิลปะวรรณกรรมก็รุ่งเรืองตามไปด้วยราชการของพระองค์น่ารื่นรมและมีสันติสุขจริงๆว้าวอยากจะไปเห็นกับตาจังอืมมีบุคคลท่านหนึ่งที่ปู่อยากจะเจอมากเลยละ่ะใครเหรอครับเจ้าฟ้าธรรมธิเบตหรือเจ้าฟ้ากุง้งพระราชโอรสในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ ผู้เป็นเลิศในการประพันธ์ก้าพอโครงด้วยเรื่อยๆมาเรียงเรียงนกบินเฉียงไปทั้งหมู่เด็กๆเ,เคยได้ยินหรือเปล่าเฮ้ย <_ letter> เอ๊ะคนนกนี่ลอยมาจากไหนแปลกจริงลอยเรื่อยๆมาตรงจังหวะพอดีใช่ปากกาที่ปู่ให้เมฆหรือเปล่าอย่านะครับทุกปู่ ปากาขนนกจะพาพเราไปสมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมกฏแน่เลยแม่อือไปกันเถอะตลาดนาิดน้ำในสมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมกูแหมคราวนี้ปากาขนนกปล่อยตัวเรานิ่มนวลดีจังแฮะคงอยากให้สัมผัสบรรยากาศบ้านเมืองที่มีแต่วความสุขละมัง้ง โอ้โหเมธดูสิของขายเต็มไปหมดเลยเพราะ้าจีนแคนยุโรปกลับใายเข้าของวักใฝ่ไปทั้งถนนเหมือนห้างใหญ่ๆใ,ในกรุงเทพสมัยปัจจุบันเลยนี่ถ้าแม่เรามาเห็นนะคงจะตื่นเต้นน่าดูเดินช็อปปิ้งพลันเลยเสียงแห่เรือตามไปดูกันเถอะแม่ ได้ไหมที่เราเคยไปดูกระบวนเรือพายุหายาตราทางชลมากแห่พระราชสารพระเจ้าหลุยที่14สมัยสมเด็จพระนารายมหาราชแต่นี่สมัยของพระเจ้าอยู่หัวบรมบโกศน,นี่พี่ครับพี่ครับนั่นเรือของใครหรอครับกงมหน้าลงพวกเองนั่นเรือของเจ้าฟ้ากุ้งท่านท่านคงจะเสด็จกลับพระราชวางังพระราชวังของท่านอยู่ที่ไหนไหรอคะก็วังหน้าตรงหัวรอยังไงล่ะจุุ๊๊ ตั้งใจฟังกาบเหเรือที่ทรงพระนิพนธ์สิจ้าท่านแต่งได้ไพเราะดีเหลือเกินดูสิพี่เขาอินน้าดูถ้าทางมีความสุขจังเลยนะพวกเราลองดูมั้งไหมแมวอะ่ะหน้าอายจะตายหน้าอายที่ไหนกันลองตั้งใจฟังดูสิ รักษา,าบ้านเมืองให้สงบสุขการคักก็รุ่งเรืองคนไทยก็มีความสุขไม่มีความทุกข์ทำอะไรก็สนุกสุด,ดยอดไปเลยโอ้ย yeah! เล่นอะไร <c oughs> อยู่รูหร้หลาน <c oughs> ผมลองแต่งเพลงแรปอยู่นะครับอมีแววเป็นนักกวีเหมือนกันนี่เราสงสัยว่ากวีรุ่นก่อนจะเป็นแบบนี้ไหมรีบเข้านอนแดนและเมฆครับ ที่ไหนเนี่ยมเข้ามาแกงก็ทุกทิ้งหมดทำแบบนี้ทำไมพวกเราทุกคนปลงใจแล้วว่าถ้าต้องปลาช้ยในคืนนี้ยอมอดตายซะดีกว่าสึ่งชิ้นเมืองครั้งนี้จะแพ้ไม่ได้